สวัสดีครับพบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้ได้เป็นพระรูปหล่อมาให้ชมนะครับ ก็เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร นะครับพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินก็จะมีพิมพ์นิยมมีพิมพ์ขี้ตานะครับเนาะ ก็จะแยกย่อยออกไปอีกนะครับพิมพ์นิยมก็จะแยกย่อยไปอีกพิมพ์ขี้ตาก็จะแยกย่อยไปอีกแต่ผมขอพูดแบบ รวมๆดีกว่านะครับผมขอพูดแบบรวมๆเนาะนะครับ ก็ ในการ สร้างพระหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับ ถ้าจริงๆแล้วในการสร้างจริงเนี่ยเขาไม่ได้สร้างเฉพาะรูปหล่อนะครับเขาก็จะสร้างเหรียญด้วย นะครับรูปหล่อเนี่ยก็คือถ้าเราสร้างแต่รูปหล่อเนี่ยบางทีเด็กจะห้อยหรือว่าบางทีผู้หญิงห้อยก็จะลำบากนะครับก็เลยไม่ต้องมีการสร้างเหรียญขึ้นมาเหรียญก็จะเป็นพวกเหรียญจอบจอบเล็กจอบใหญ่ นะครับแต่กระแสโลหะกระแสอะไรเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ นะครับ กระแสโลหะเหมือนกันนะครับเพียงแต่สร้างคนละพิมพ์เท่านั้นเอง นะครับองค์นี้สวยไหมสวยครับนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยม นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมฮะดูหน้าก็รู้ละนะครับดูหน้าก็รู้แล้วหน้าไง นะครับหลวงพ่อเงินที่สายเหนียวคงกระพันนะครับไม่เป็นสองรองใครเลยสำหรับหลวงพ่อเงินนี่ นะครับสายเหนียวคงกระพันไม่เป็นสองรองใครและชื่อท่านก็มงคลด้วยนะนะครับชื่อท่านก็เป็นมงคลอยู่แล้วนะครับเงินฮะ โชคลาภเงินทองเนี่ยนะครับ เป็นพระที่ถือว่าได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับหลวงพ่อเงินหลวงปู่ทวดสมเด็จเนี่ย นะครับได้รับความนิยมค่อนข้างมาก นะครับ ฉะนั้นก็ ในการเล่นหาก็ดูธรรมชาติความเก่า ผิวพระเนื้อพระ นะครับเนาะ นะแล้วก็ดูเอานะครับว่าเราชอบเล่นพระโซนแบบไหนนะครับบางองค์แก่ทองบางองค์แก่นาคแก่เงินอะไรก็ว่ากันไป นะครับฉะนั้นก็เอาตามที่เราคิดว่าเราเล่นแล้วเราสบายใจนะครับถ้าเราอยากเช่าของแพงแล้วก็ไปซื้อกับเซียนใหญ่ไม่ยากนะครับ หรือถ้าเราคิดว่าเราไม่อยากซื้อเราก็ต้องใช้ความสามารถนะครับในการเล่นพระในการดูพระนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็เห็นหลวงพ่อเงินสวยดีผมก็มาถ่ายให้ชม นะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับ พิมพ์นิยม นะครับก็ คลิปหน้าจะเจอกันใหม่คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ